ฉันจะ
ไอ้ที่เขาว่าอยู่หลังทางโน้นฮะ
ไปดูสวรรค์ใช่ ฉันอยากไปดูสวรรค์แล้วก็เป็นการจำลองวิมานบนสวรรค์
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เรา หลังจากที่ทำบุญเสร็จแล้วนะคะเราก็กำลังจะเดินทางไป Mountains Dewa นะคะ My Mountain Gods นะคะ Gods Mountain นะคะภูเขาแห่งเทพเจ้านะคะก็คือปราสาทพนมรุ้งนั่นเองค่ะวัดนางรุงนะคะ ซึ่งโดยรอบภูเขาพนมรุ้งเนี่ยนะคะก็ถือว่ามีลักษณะเป็นดินสีดำนะคะออกน้ำตาลนะคะแล้วก็โดยบริบททั่วไปนะคะถูกกล่าวว่าพนมรุ้งนี้นะคะเป็นภูเขาไฟนะคะที่ดับแล้วนะคะหลายแสนปีหลายล้านปีมาแล้วนะคะ ฉะนั้น เมื่อในยุคต่อมานะคะนับพันปีมานี้นะคะก็มีอารยธรรมของโบราณได้มาสร้างบ้านแปลงเมืองอยู่ณสถานที่นี้ยังถือว่าเป็น ศาสนาโบราณสถานอันยิ่งใหญ่ในอาณาจักรของโบราณซึ่งถือว่าเป็นเมือง รามยปุระนะคะก็คือเมืองแห่งรามยณะ ซึ่งนับถือศาสนา พราหมณ์ฮินดูมาในอดีตนะคะฉะนั้นด้านบนของภูเขาพนมรุ้งนี้นะคะก็จะเป็นการสร้างวิมายปราสาทหรือมหาปราสาทที่อยู่ข้างบน นะคะเป็นการจำลอง ประดุจดังเขาสุเมรุนะคะเขาไกรลาศบุรีซึ่งเป็นที่ประทับขององค์พระศิวเทพนะคะฉะนั้นการที่เราได้เดินทางขึ้นไปกราบนมัสการนั้นนะคะก็เปรียบประดุจดังว่าเรากำลังเดินทางไปที่เขาไกรลาศหรือไกรลาศบุรีเป็นต้นนะคะ ฉะนั้นด้านบนที่เราที่ทุกท่านได้เห็นนี้ก็ถือว่าเป็น พนมรุ้งนะคะเราก็จะให้ทุกท่านได้ชมถึงบรรยากาศความสวยงามนะคะ แล้วก็ เป็นภูเขาที่ใหญ่โตแล้วก็มีเรื่องราว ความเป็นมาที่สำคัญนะคะแล้วก็ มีอารยธรรมที่เกิดขึ้นที่นี่มากมายหลายยุคหลายสมัยเหลือเกินฉะนั้นจึงถือว่าเป็นภูเขาแห่ง กาลเวลาและก็เป็นภูเขาที่มีเรื่องราวมีสตอรี่ที่ยิ่งใหญ่มากนะคะ ซึ่งยุคเมื่อหลายพันปีก่อนนั้นก็ถูกกล่าวว่าที่นี่ก็ยังถือว่าเป็นเมืองนะคะเป็นเมืองเมืองหนึ่งนะคะที่ ถูกอาศัยจากกลุ่มชนมาแล้วนะคะในเมืองเมืองแห่งนี้นะคะก็มีการรบราฆ่าฟันนะคะมีการแย่งชิงทรัพยากรมนุษย์นะคะแล้วก็มีการค้าขายมีระบบสาธารณูปการมีโรงพยาบาล มีการถูกกล่าวไว้ในพงศาวดารว่าเมื่อมารบที่นี่ในยามค่ำคืนนะคะก็มองเห็นเมืองนี้สว่างไปด้วยไฟนะคะกลางวันนะคะส่งผู้คนเข้ามาสอดส่องดูแลในเมืองนี้ก็ปรากฏว่ามีการค้าขายในเรื่องของผ้าเปอร์เซียนะคะที่มาจากอียิปต์ที่มาจากแคว้นอื่นๆนะคะแล้วก็ชาวจีนอะไรต่างๆที่เดินทางเข้ามาค้าขายในเมืองนี้นะคะฉะนั้นจึงถือว่าโดยรอบของเขาพนมรุ้งเนี่ยจึงถือว่าเป็นดินแดนแห่งประวัติศาสตร์แล้วก็เป็นดินแดนโบราณที่น่าศึกษานะคะน่ามาเยี่ยมชมน่ามา ท่องเที่ยวนะคะฉะนั้นทุกท่านที่อยู่ทั้งในและต่างประเทศที่กำลังติดตาม yasotharaอยู่ขณะนี้นะคะก็สามารถที่จะชมภูเขานี้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ
ว่าแกทำข้าวหลามขายตั้งแต่มันยังไม่มีทางลาดยางขึ้นเราจะคิดดูสิ
ตอนนี้ขึ้นไปเห็นไหม
เออเขาแบกขึ้นมาขายข้าวหลามนะย่ายเบิ่งติล่ะสัมภาษณ์แล้วเขาบอกนะ
แล้วก็คนคนมันได้ไว้มันขึ้นมาถ้าซื้อข้าวหลามมันได้คนเอา
นั่นติ
แต่คนเขามาเที่ยวของเทิงเขามาขายได้โจนละว่า
เนาะ
เราไต่นี่ยายเราไต่ตั้งแต่ไอ้พี่จันเกิดกันนาซ้อเด่นแหโอ้ให้ระยอมเลย โอ้ให้สัมภาษณ์ที่สัมภาษณ์เจ้ามันนะโอ้มุกมงเตาะเจ้าน่ะเนี่ยดังบุงเจ้าเพราะว่ามันปล่องเนาะเขาเห็ดเธอหนึ่งนี่ตั้งแต่ไอ้น้ำตาล6
เออก็นั่นแหละก็
มันหนัก
บาทยาย
มันหนักคอยบ่เนาะบอกไปแล้วเนาะ
เออมันก็ใส่กระบุงขึ้นมาหาบขึ้นมา
แบกของคืน
เออน่าจะตาย นี่แหละฉันกำลังจะเขียนเรื่องนี้แล้วฉันหูว่าฉันบ่อยากให้มรดกภูมิแม่นี่มันหายไปทำไมจะไม่มันไม่เกิดข้าวหลามภูเขาไฟทำไมมันไปดังอยู่ท่าศิลาทำไมมันไปดังอยู่ข้าวหลามหนองมนชลบุรีอย่างนั้นมันเป็นตลาดนะฉันเคยไปเดินดูแล้วมันเป็นตลาดข้าวหลามเฉยๆเนี่ยทำไมไม่ปรุงไอ้มันไม่เกิดขึ้นแล้วให้ชาวบ้านได้ทำอยู่ทำกินแบบนั้น นั่นล่ะมันหลายอย่างที่ว่ามันเลือนหายไปหนึ่งคือแต่ก่อนเขาปลูกไม้ไผ่นั้นเพื่อกันโจรมาลักงัวลักควายอ้อมมาปลูกของอ้อมหมู่บ้าน บัดทีนี้อยู่ไปอยู่มาก็เลยเอาตัวนั้นมาเฮ็ดให้ยายไม้ไผ่แล้วก็ปลูกไอ้บักพร้าวนี่ โล่งโค่นทีหลังเองเพราะเสาไฟฟ้าเข้าเขาก็เริ่มโค่นแต่ก่อนเขาบ่ได้ใช้นะเขาซื้อแค่น้ำตาล6 บาทเขาไปเฮ็ดนะขายได้เป็น500-600แพงเด้ยาย 6 บาทนี่เขาขายได้ 500-600 400นี่แพงเลยชาสมัยก่อนน่ะ
โอ้ สมัยแต่ก่อนเฮ
เราบอกให้ฉันฟังโอ้ฉันโอ้ตาย
สมัยแต่ก่อนเงิน100ส่ำเงินพันซุมื้อเองเงิน 100เขาใส่ไปตลาดได้2-3เทื่อได
เอ อเราจังซั่น เออแม่น
ปลาทูกิโลละ3 บาท
แม่นเราบอกให้ฟังว่าโอ้ซุมื้อนี้บักพร้าวหมดอิหยังหมดโอ้แพงข้าวแพงล่ะสมัยก่อนเขาเฮ็ดนานี่เขาปลูกข้าวเหนียวนำเพื่อเอามาเฮ็ดตัวนี้แหละ คือบริบทน่ะ ecology มันเปลี่ยนหมด ทั้งไม้ไผ่ก็บ่มี
ทรัพยากรมันก็เลยเริ่มหา
มันไม่ใช่แต่คนนะ
เพราะมันต้อง
นิเวศมันก็หายไป
นี่เขาขึ้นไปทำอะไรทางเล่น
อันนี้ด้านบนภูเขาพนมรุ้งและยาย
ใช่
ตอนนี้ลงไปข้างล่างนี่
ที่ฉัน
จ้ะยายจะดูยายจะเข้าพนมรุ้งไหม
ขึ้นไปเทิงๆเลยอย่าเดินบ่ไหวดอก
เข้ากับเขา
ขึ้นไปข้างบน
ฮะ
ขึ้นได้บ่ถึงเทิงกันขึ้นได้ก็ขึ้นกว่าไปเบิ่งกันเนี่ย
ขึ้นไปเทิงๆก็มันไปข้างเทิงตัวใหญ่นี่
โอเค
หลายคนบอกว่าคนรุ่นใหม่ไปรับจ้างแล้วอยู่ดูตัวนั้นบ่เถียงมันการเปลี่ยนแปลงของรุ่น แต่สุดท้ายแล้วที่มันบ่ยังอยู่ทั้งคนทั้งสังคมสมัยก่อนเขาขายนำงานเขานี่เขาบ่ได้มาพนมรุ้งอย่างเดียวใช่เขาขายนำงานวัดเพราะเทื่อหนึ่ง5-6 หมื่นเขาอยู่ได้นำงานวัดนะ ที่บ่อนนั้นบ่อนนี้เนี่ย5-6วัดละแวกนี้เขาไปเบิด6วัดทั้งหมด เออแล้วเขาได้เงินจากบ่อนใดมกเวทีมวยเวทีหยังเนี่ยเขาจะบอกโอ้มันอยู่ได้กับบริบทจั่งซั้นซุมื้อเพราะมันบ่มีการเที่ยวบ่มีงานประเพณีมันก็ไปบ่ได้มันตอบโจทย์เขาทำมาหากินบ่ได้ นี่บริบทสังคมมันต่าง ecology ก็ต่างคือนิเวศมันต่าง ให้เจ้าเฮ็ดเทื่อหนึ่งอย่าไปเอาข้าวสารบ่อนใดข้าวสารก็ซื้ออิหยังก็ซื้อน้ำตาลก็ซื้อ บักถั่วดำก็ซื้อ
ได้เปิดให้เที่ยวชมหรือยังจ๊ะ อ๋อ
มีคนชรามาด้วยคนหนึ่งค่ะพี่ฟรีไหมคะ
<laughs>
ถ้าอายุเกิน60 ปีเสีย
เกินค่ะ
ยายอายุเท่าไหร่
เกินแล้ว63แล้ว
60
เสียค่ารถ50 บาทแล้วคนคนละ20อายุ60ไม่เสีย ช่วยลงมากรอกข้อมูลกันนะ
ค่ะ
จ้ะ
วัดไข้
ค่ะได้ค่ะยายต้องลงไปทั้งหมดค่ะ
จ้ะ ไปวัดไข่ก่อนย่ายเขาตรวจโควิด
เออ มันโควิดอืม
อืม โอ้ยฉันอยากเดินขึ้นไปจังเลย <laughs> อย่างเงี้ยไปตรวจก่อน แต่พอจะเป็นโควิดเหรอคุณยายก็บ่ต้องขึ้นไปนะ <laughs> ไปโรงพยาบาล ไปโรง
ลงไปตรวจโควิดนะคะ
อ้าวไปเลย เออแป๊บนึง ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะคุณยายจะให้หนูคุยกับคนนี้ก่อนนะ อืมโอเค เราจะไปขึ้น เราจะไปเข้าเฝ้า เทพเจ้าสูงสุดแล้ว
โอ้มีอยู่นะ
ยายก็บอกว่าสระโบราณมันน่าจะเป็นสระของ
อันนี้ปล่องภูเขาไฟค่ะยาย
โอ้ยยาย
นี่ปล่องภูเขาไฟแต่ที่ตรงนี้คือเป็นสระเป็นบารายนะเป็นที่เอาน้ำไปประกอบพิธีกรรมข้างบนนะ
เป็นสระน้ำ
จะเป็นสระน้ำแต่ว่าอีหลีมันเป็นปล่องภูเขาไฟ
<laughs>
จ้า สมัยแต่ก่อนเขาก็รอบล้อมให้เป็นนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นปล่องภูเขาไฟ
สู่มือจังไดมันจึงบ่ยังภูเขาไฟอยู่
มันก็อยู่ข้างใต้นั่นแหละยายแต่ว่ามันดับแท้บ่ดับแท้เฮาก็บ่ฮู้ดอกเพราะของมนุษย์มันแนมบ่เห็นเนาะมันอยู่ในข้างใต้โลกพุ่นนะ
อ๋อ
มันสะอาจจิตปะทุขึ้นมาอีก
เขาวัดเขาวัดไอ้เขาวัด
แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันเย็นแล้วมันอีหยังแล้วจังซี่ไงมันขึ้นมา
เขาวัดได้ เนี่ย
ได้แล้วจังซี่นะ
เพราะว่าที่ดับคือพอไฟดับแล้วก็คือมันเย็นแต่คันบอลบ่เย็นมันก็อยู่จากอินโดนีเซียมันก็ไหลออกมาล่อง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 
แต่ละปีหนึ่ง2ปีมันก็เทื่อหนึ่ง2-3ปีก็เทื่อหนึ่งจังซี่นะแล้วแต่เขาสิ
เออ โอ้
แล้วแต่เขาสิ
โอ้วันนี้ดีใจจังเลยวันนี้เราได้มาเที่ยววิมายาปุระเราไม่ได้มาเที่ยว สวรรค์แล้วเราขึ้นมาบนดินแดนของเทพเจ้า เทวดาเขาอยู่บนพุ่น กูมือแต่อาจารย์สุทัศน์ดาเทวดาได้อีกแล้ว
ก็ไม่ทำตามคำสั่งเนาะ
อาจารย์สุทัศน์ดาเทวดากูเงินวันนี้เองโอ้กูโอ้ตายตาย
ก็ไม่ทำตามคำสั่งฉันเนาะก็ฉันบอกว่าให้มาหาก็ไม่มาหามันก็ต้องเจอเลยอะไรอย่างเงี้ย
เอาไว้นี่เลยเนาะกระเป๋า
จ้า
อ่าเอาสติ
เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปเที่ยวเดี๋ยวจะให้ทุกท่านชมอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่คือ
โทรศัพท์เอาไว้นี่ไป
ภูเขานะคะพนมรุ้งนะคะ
น่าจะไปเดิน